สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับเรามาพบรุ่นที่เราลดสต็อกกันอีกแล้วนะครับนี่ครับรุ่นนี้สวยงามมากเลยนะครับเขาเรียกว่าลายกุชชี่นะครับลักษณะโดยรูปของเขาก็คือนี่นะครับที่แผ่นพักเท้าเขาเป็นเหมือนเป็นอลูมิเนียมเนาะอ่าเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ล้อเนี่ยมีขนาดแปดนิ้วนะครับด้านข้างของเขาก็มีเบรกด้วยนะครับแล้วก็เป็นล้อที่ใหญ่แล้วสามารถเอ่อช่วยเหลือตัวเองได้นะครับแล้วก็มีเบรกอยู่ด้านหลังราคาตัวนี้เราโปรโมชั่นให้เลยนะครับเหลือตัวสุดท้ายเหมือนกันลดสต็อกให้นะครับเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วด้านบนก็จะเป็นที่พักแขนที่แบบนุ่มๆแล้วก็มี belt ด้านหลังด้วยนะครับไหนลองพาไปดูหน่อยครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างของ YouTube นี้นะครับเป็นข้างๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ code ให้ลูกค้าก็สามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ทักคุยหาแอดมินได้เลยราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับลูกค้าอย่าลืมส่งแคปภาพไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างของ YouTube อีกเหมือนกันนะครับเผื่อลูกค้าหาไม่เจอเดี๋ยวทำให้ได้นะครับสงสัยหรือต้องการสเปคราคาบอกได้เลยโอเคความกว้างเท่าไหร่ครับ น้ำหนักก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด โลนะครับประมาณนี้นะครับน้ำหนักโดยรวมของรถเข็นนะครับ ถ้าต้องการทราบสเปคก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ลูกค้าก็ทักคุยกับแอดมินได้ครับ
แปดนิ้วครับ
สิบแปดแล้วก็ถือว่ากว้างโอเคนะครับความสูงครับ ราคานี้ก็เป็นราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดนะครับ
สิบเก้าครับ
เพราะว่ามันเหลือลดสต็อกตัวโชว์สิ้นปีนะครับสิบเก้าละ
สิบเก้านิ้วครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ